คุณผู้ชมครับพูดถึงอาหารนะครับเครื่องปรุงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรากินได้เนี่ยเวลาหมดอายุแล้วนะครับแน่นอนสิ่งที่เราต้องทำคือทิ้งครับไม่ควรนำกลับมาใช้แล้วเพราะมันจะเกิดผลเสียต่อร่างกายนั่นเองครับแต่ไม่ใช่กับน้ำส้มสายชูครับที่เขามีการออกมาเปิดเผยข้อมูลลับต่อให้มันหมดอายุแล้วเนี่ยมันก็ยังมีประโยชน์อีกมากเลยทีเดียวครับ สวัสดีครับ World Snapshot กับผม บิ๊กพรนายนิธิธนาพรกุลครับคุณผู้ชมครับบริษัทผลิตน้ำส้มสายชูยักษ์ใหญ่ชื่อดังของญี่ปุ่นนะครับเขามีการเปิดเผยข้อมูลลับที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเขาบอกว่าน้ำส้มสายชูเนี่ยเวลาทิ้งไว้นานๆเนี่ยใช้ไม่หมดมันหมดอายุไปแล้วอย่าทิ้งนะครับมันยังมีประโยชน์อยู่มากทีเดียวครับโดยเฉพาะการนำไปฆ่าเชื้อครับโดยบริษัทมิสกันนะครับเป็นบริษัทผลิตน้ำส้มสายชูของญี่ปุ่นนะครับเขาได้ให้คำแนะนำอย่างนี้ครับว่าสำหรับน้ำส้มสายชูที่หมดอายุแล้วเนี่ยสามารถนำไปใช้ทำความสะอาดสิ่งต่างๆได้ซึ่งให้ผลลัพธ์อย่างดีเยี่ยมด้วยโดยน้ำส้มสายชูที่ไม่เติมน้ำตาลหรือเกลือเนี่ยสามารถนำไปใช้ฆ่าเชื้อที่เขียงและฟองน้ำได้ครับวิธีใช้น้ำส้มสายชูฆ่าเชื้อและทำความสะอาดเขียงครับมันก็จะมีอยู่สามขั้นตอนดังนี้ครับอันดับแรกเลยครับให้คุณเนี่ยล้างเขียงให้สะอาดด้วยผงซักฟอกแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดหลายๆรอบนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนำผ้าแห้งมาวางปิดไว้บนเขียงจากนั้นก็ราดน้ำส้มสายชูลงไปครับปริมาณน้ำส้มสายชูที่แนะนำก็คือน้ำส้มสายชูหนึ่งส่วนสี่ถ้วยบวกเกลืออีกหนึ่งส่วนสองช้อนโต๊ะแล้วก็บวกน้ำไปอีกสามส่วนสี่ถ้วยนั่นเองครับต่อมาก็คือทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับในอุณหภูมิห้องเป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงจากนั้นก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดครับเขียงของคุณก็จะกลับมาสะอาดปราศจากเชื้อโรคได้อีกวิธีหนึ่งครับฟองน้ำที่เราล้างจานหรือฟองน้ำที่เราใช้งานเนี่ยสามารถใช้น้ำส้มสายชูฆ่าเชื้อได้วิธีการก็มีดังนี้ครับอันดับแรกเลยครับล้างฟองน้ำให้สะอาดด้วยผงซักฟอกเหมือนกันแล้วก็ล้างน้ำออกหลายๆรอบหน่อยนะครับวิธีต่อมานะครับก็คือแช่ฟองน้ำในน้ำส้มสายชูที่อุณหภูมิประมาณ สี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับหรือสูงกว่านั้นก็ได้นะครับโดยปริมาณน้ำส้มสายชูที่แนะนำนะครับก็คือน้ำส้มสายชูสองช้อนโต๊ะเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำร้อนหนึ่งถ้วยหลังจากนั้นนะครับก็ถูฟองน้ำที่แช่อยู่ในน้ำส้มสายชูแบบเบาๆนะครับและหลังจากนั้นเองก็บีบฟองน้ำให้แห้งแล้วก็ทิ้งไว้อย่างน้อยสิบห้านาทีก่อนนำมาใช้งานต่อครับแต่เขาก็มีข้อแนะนำนะครับว่าวิธีการฆ่าเชื้อแบบนี้ครับทั้งเขียงแล้วก็ฟองน้ำเนี่ยจะไม่สามารถใช้ได้กับน้ำส้มสายชูที่เขามีการเติมน้ำตาลหรือเกลือลงไปนะครับซึ่งน้ำส้มสายชูเนี่ยมันจะมีอยู่สองสูตรนะครับสูตรที่ไม่เติมเกลือหรือน้ำตาลอีกสูตรนึงก็คือเติมเกลือหรือน้ำตาลลงไปนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับมิสกันนะครับเขาก็มีการแนะนำวิธีการเก็บน้ำส้มสายชูให้ถูกต้องด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเก็บไว้ผิดวิธีครับอย่างที่บอกไปมันจะมีอยู่สองสูตรสูตรที่เติมเกลือหรือน้ำตาลกับสูตรที่ไม่เติมอะไรเลยนะครับวิธีการเก็บก็จะค่อนข้างแตกต่างกันครับเพื่อยืดอายุการใช้งานแล้วก็คงประสิทธิภาพเอาไว้โดยแบบแรกนะครับแบบที่เป็นน้ำส้มสายชูเติมเกลือหรือน้ำตาลเนี่ยเขาบอกว่าให้เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องครับในที่แห้งนะครับอย่าไปโดนแสงแดดหรือว่าเก็บในที่เย็นได้ก็ดีนะครับผมส่วนอีกชนิดหนึ่งก็คือแบบไม่เติมน้ำตาลหรือเกลือนะครับเขาบอกว่าสูตรนี้เนี่ยควรจะเก็บไว้ในที่เย็นนะครับแช่ตู้เย็นได้เลยก็ยิ่งดีครับมันจะทำให้ยืดอายุการใช้งานและคงประสิทธิภาพของน้ำส้มสายชูให้อยู่ได้นานนะครับจนถึงหมดอายุขัยของมันแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยก็แนะนำเลยครับถ้ามันหมดอายุแล้วก็ไม่ควรนำมาบริโภคครับเอาไปใช้ฆ่าเชื้อแบบนี้ได้ครับแต่ย้ำนะครับต้องเป็นสูตรที่ไม่เติมเกลือหรือน้ำตาลเท่านั้นครับนี่เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับเกี่ยวกับน้ำส้มสายชูครับ